วัชรปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร เคยไหมครับที่เราได้ยินชื่อของพระสูตร ที่สำคัญที่สุดของมหายานพระสูตรนี้แล้วเรามีความคิดว่า เนื้อหาจริงๆของพระสูตรนี้เนี่ยจริงๆมันคืออะไรนะครับ วันนี้ผมก็ค้นมาเล่าให้ได้ฟังกันเพลินๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ชื่อเลยก็คือวัชระแปลว่าเพชร สิ่งที่แข็งที่สุดสิ่งที่คมที่สุด ที่จะสามารถตัด ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ในที่นี้ก็คือในเรื่องของการตัดกิเลส วัชรปรัชญาปรัชญาในความหมายก็คือเป็นภาษาสันสกฤตภาษาบาลีก็คือปัญญานะครับ เราก็ใช้คำนี้ไปแปลคำว่า philosophy มาใช้ในภาษาไทย คือถ้าว่าจริงๆก็คือ ปรัชญาของ สำนักโน้นสำนักนี้ปรัชญาของคนนั้นคนนี้ก็คือปัญญาหรือความคิด ของนักคิด คนนั้นๆนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่าปารมิตานี่ถ้าเป็นคำเป็นภาษาบาลีก็คือบารมีนั่นเองก็คือการ ทำให้เต็มการทำให้บริบูรณ์การ บ่มเพาะการทำให้เจริญขึ้น แล้วก็หฤทัยหฤทัยก็คือใจ บางท่านก็แปลว่าสูตรใจเพชรก็คือใช้ใจที่เปรียบประดุจเพชรเนี่ยไปตัดสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดปัญหาทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาในชีวิตโดยเฉพาะความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจ แปลโดยรวมก็คือ การบ่มเพาะ บารมี เพื่อให้มีความบริบูรณ์มีความสมบูรณ์ แล้วก็ทำให้เกิด ปัญญาบารมีเพื่อที่จะนำไป ตัด กิเลส ต่างๆหรือว่าตัดความทุกข์ความกังวล ต่างๆในชีวิตได้ เนื้อหาโดยรวมของ วัชรปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตรนี่ ก็จะเป็นในเรื่องของสุญญตา ก็คือถ้าเทียบกับทางเถรวาทก็จะมีคำไวยพจน์อยู่คำหนึ่งที่ใช้แทนคำว่าสุญญตาได้ก็คือคำว่าอนัตตาก็คือความไม่ยึดถือว่าตนว่าของตน การไม่ยึดถือในสิ่งที่ชอบการไม่ยึดถือในสิ่งที่ไม่ชอบ ก็อยู่ก็คืออยู่เหนือ อารมณ์ชอบอารมณ์ไม่ชอบ แล้วก็มีความสงบ มีความหมดทุกข์ ในชีวิตตัวอย่างที่จะพอยกได้ก็เป็นต้นว่าเมื่อมีตามา มีรูปมากระทบตามีการเห็น เราก็ไม่ยึดถือว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ไม่ชอบสิ่งที่พอใจหรือสิ่งที่ไม่พอใจ เมื่อหูกระทบเสียงได้ยินคำชมบ้างคำ ด่าบ้าง คำกระแนะกระแหนบ้างก็ จะไม่มีความรู้สึกยึดถือในความชอบหรือความไม่ชอบ เมื่อกลิ่นมากระทบจมูก กลิ่นหอมบ้างกลิ่นเหม็นเหม็นบ้าง ก็ไม่มีการยึดถือว่าชอบหรือไม่ชอบ เมื่อลิ้นกระทบรสได้กินของที่อร่อย ก็ไม่ยึดติดในความอร่อย ไม่ยึดติดในรสชาติที่ตัวเองไม่ชอบ เมื่อมีธรรมารมณ์กระทบใจก็คือส่งใจไปคิดถึงในสิ่งต่างๆเนี่ย ก็จะไม่มี ความ ยึดถือว่า เป็น สิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่ไม่ชอบไม่ยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา ลักษณะของ พระสูตรนี้ก็จะเป็นลักษณะของการเจริญในเรื่องของ สุญญตา หรืออนัตตาที่มีเป็นคำที่ใช้โดยทั่วไปในทางเถรวาท ชื่อของพระสูตร วัชรปรัชญาปารมิตาหรือไทยสูตรนี่ก็ จะมีชื่อจีนว่าจินกังจิง จิงก็มีความหมายว่าเป็นพระสูตร แต่ชื่อเต็มก็จะชื่อว่าจินกังปัวเหรือปัวหลัวมีตัวจริง วัชรปรัชญา ปารมิตาหฤทัยสูตรเนี่ย ก็จะมีแปลไว้หลายสำนวนในภาษาจีนนะครับก็คือแปลจากภาษาสันสกฤตมาเป็นภาษาจีนแต่สำนวนที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือสำนวนของพระกุมารชีพพระกุมารชีพก็เป็นชาวอินเดียแต่ว่ามีความแตกฉานในภาษาจีน แล้วก็ที่ใช้แพร่หลายอยู่ทั่วไปรวมถึงในเมืองไทยก็เป็นสำนวนของพระกุมารชีพ ซึ่งถือว่าเป็นสำนวนที่ไพเราะเป็นสำนวนชั้นสูงเป็นวรรณคดีชั้นสูงของจีน แล้วก็ถือว่าเป็นสำนวนที่ อ่านง่ายเข้าใจง่าย ท่องบทได้ง่ายท่องจำได้ง่าย ในภาคภาษาไทยก็แปลโดยอาจารย์เสถียรโพธินันทะ เมื่อประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีที่แล้วนะครับอันนี้รวมถึง พระสูตรที่สำคัญที่สุดอีกพระสูตรหนึ่งก็คือวิมลเกียรตินิเทศสูตร อันนี้ก็เป็นสำนวนของพระกุมารชีพเหมือนกันแล้วก็ได้รับการแปลโดยอาจารย์เสถียรโพธินันทะเหมือนกันนะครับ สำนวน การแปล จากภาษาสันสกฤตเป็นภาษาจีนของวัชรปรัชญา ปารมิตาสูตรนี้ก็มีแปลโดยพระสวนจั้งหรือตำซัมจั๋งเหมือนกันนะครับแต่ว่า ถือว่า ของพระกุมารชีพเนี่ยจะเป็นสำนวนที่ อ่านง่ายแล้วก็ได้รับความนิยมมีความแพร่หลายมากที่สุด